ครับ สวัสดีครับ บันทึกณวันจันทร์ที่ สิบหก กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับเรียนขออนุญาตนะครับ มาวันนี้เราก็จะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยน นะฮะ มาบอกกล่าวเล่าถึงหรือที่งานบอกกล่าวเล่าเรื่องที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับ หลวงปู่บุญเหลือสังวโรนะครับ หลวงปู่บุญเหลือสังวโรท่านสถิตอยู่ที่วัดโคกปีค้องนะครับ หมู่ที่เก้า นะครับ บ้านใหม่กุชีวัน ตำบลโคกปีค้อง อำเภอเมือง จังหวัดสระแก้วนะฮะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์ผู้อาภัพนะครับ ที่อาภัพก็เนื่องจากหลายสาเหตุ นะฮะ เนื่องจากหลายสาเหตุที่มา ส่งเสริมนะเป็นปัจจัยส่งเสริม นะครับ คือหนึ่งนะฮะ ท่านเป็นเพียงแต่พระลูกวัด นะฮะ ไม่ได้เป็นพระอธิการเจ้าอาวาสปกครองนะครับ ดังนั้น ดังนั้นนะฮะ ย่อมมีเรื่อง อ่า มีเรื่อง นะครับ พอที่จะได้ เกิดก็โดนทุมคุมกำเนิดนะฮะ ก็ด้วยความอิจฉาริษยาจากนะฮะ นะฮะ จากคนบางคนหรือจากเรื่องบางเรื่องนะครับ พอจะมีชื่อเสียงโด่งดังนะฮะ ก็จะมีตะเข้ฝังคอง นะฮะ เข้ามาเพ่งเล็งมองเห็นเรื่องเรื่องผลประโยชน์นะฮะ ถึงผลประโยชน์ องค์ท่าน องค์ท่านถือว่ามีความสำคัญนะครับ ถือว่าเป็นนะฮะ พระเกจิคณาจารย์ที่มาในสาย นะฮะ มาในสายพระเกจิคณาจารย์ นะฮะ รวมถึงสาย ธรรม อ่า สายธรรม นะฮะ ก็เป็นครูบาอาจารย์ พวกครูธรรม ครูสูตร ครูปริต นะ ครูมน ครูมนนะครับ ท่านก็ถือว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์นะฮะ ที่ประกอบพิธีกรรมต่างๆนะครับ พิธีกรรมต่างๆในการ ต่อดวงชะตาเสริมสิริมงคลชีวิต นะครับ ให้แก่ผู้คนนะครับ ถือว่าได้รับการยกย่องว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์ผู้พลิกฟื้น ชะตาชีวิตของผู้คนนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์แห่งเมืองสระแก้วนะครับ ชื่อเสียงขององค์ท่านนั้น นะฮะ มีมาก่อนนะฮะ มีมาก่อน นะฮะ แต่อาจจะไม่กว้างขวางโด่งดังนะครับ อาจจะไม่กว้างขวางโด่งดัง นะฮะ แต่พอที่จะนะฮะ มีมาตรฐานสากล นิยมในการจัดสร้างวัตถุมงคล ก็ให้โดน นะตัดตอนทอนลงนะครับ ให้จำกัดอยู่ในวงแคบด้วยความอิจฉาริษยานะครับ นะฮะ ของผู้คนนะฮะ พอจะมีเรื่องผลประโยชน์ก็ยังมีคนเข้ามาขวาง มันก็ทำให้การจัดสร้างวัตถุมงคลของทีมงานเนี่ยนะฮะ สะดุดหยุดลงไป นะฮะ บางทีมงานเขาก็ต้อง เมินหน้าหนีนะครับเมินหน้าหนีก็เลยถือว่าท่านอาภัพอับโชคเหลือเกินนะครับอาภัพอับโชคเหลือเกิน อ่าท่านก็บอกว่าท่านเสียเคราะห์อ่าต้องเสียเคราะห์เพราะว่าสืบสานดวงชะตาให้กับผู้คนพลิกฟื้นชะตาชีวิตท่านก็ต้องรับกรรมรับเคราะห์นั้นมามาอยู่ในตัวเองนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราจะต้องให้ความสนใจนะครับในส่วนหนึ่ง นะฮะดังนั้นวันนี้มงคลวัตถุหรือวัตถุมงคลที่เราจะพูดถึงองค์ท่านที่มีการจัดสร้างกันนะครับให้ได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกันนะครับ ได้แก่ พระปิดตาพิมพ์พระปิดตา นะครับปลดหนี้นะฮะซึ่งเป็นพระเนื้อผง ครับเป็นพระเนื้อผงให้มีความน่าสนใจ นะครับถือว่าเป็นของดีนะครับที่สร้างเอาไว้แจก นะครับหรือบางครั้งบางท่านก็เรียกว่า เอาไว้รับแขก นะครับเอาไว้รับแขก นะครับ นะฮะก็เอาไว้แจกสำหรับผู้ที่มาร่วมประกอบพิธีนะครับต่อดวงชะตาเสริมสิริมงคล ให้แก่ชีวิตอาบอาบน้ำพระพุทธมนต์ นะครับอาบน้ำพระพุทธมนต์นะครับ หรือนะฮะหรือมาร่วมทำบุญนะครับ ถวายข้าวปลาอาหารถวายเพลเลี้ยงเพล นู่นนั่นนี่นะที่วัดโคกปี่ฆ้องก็จะแจกกันในช่วงนั้นเวลานั้นนะครับ ดังนั้นรายละเอียดในการจัดสร้าง ไม่น่าเกิน สองพัน องค์ นะครับที่บอกว่าไม่น่าเกิน สองพัน องค์นะฮะ อ่าเราดูภาพรวมกันไปแล้วนะครับถือว่าเป็นการเป็นการจัดสร้าง นะครับ แบบ โรงงานสมัยใหม่นะฮะเป็นการกดบล็อกแม่พิมพ์นะฮะบล็อกแม่พิมพ์คาดเดาได้เลยนะฮะ อันเนี้ยเป็นฝีมือของ ชมพู่เล่ายีนะครับอ่าชมพู่เล่ายีเจ้าแม่พระพิมพ์พระเนื้อผงขุนแผนไพกุมาร นะครับ ก็ให้เราได้กล่าวถึงนะครับเพราะเขาว่ามีเจ้าภาพก็น่าจะเป็นทีมเจริญพรเนี่ยแหละคุณโก้ขุนแผนกับคุณน้องมัติกาไพคำนามเนี่ยแหละ นะก็สร้างให้สร้างถวายให้ นะสำหรับให้ท่านแจกจ่ายเป็นทานบารมีเป็นทานบารมีไม่ได้กำหนดบู ราคาค่า บูชานะครับถือว่าเป็นของฟรีก็มีในโลก ก็ว่าได้นะครับก็ว่าได้ นะฮะการนะแจกจ่ายอย่างเป็นทางการก็เริ่มต้นคือวันอาทิตย์ ที่สิบสี่นะครับวันอาทิตย์ที่สิบสี่มิถุนายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกสิบสามนะครับหกสิบสาม ก็อยู่ในช่วงที่ โควิดกำลังริดรอนสิทธิเสรีภาพผู้คนนะครับ ก็ให้ได้เห็นให้ได้ศึกษาได้พอประมาณ นะฮะ นะครับเป็นพระเนื้อโรงงานเรานี่เองแต่เข้มแข็งด้วยเนื้อหามวลสารส่วนผสม ต่างๆนะครับต่างๆนะครับที่เขาจัดเตรียมนำมาให้ นะทั้งผงสายของ วัดระฆังอ่าวัดระฆังวัด ใหม่อมฤตรสนะครับวัดเกศชโยสามสำนักของสายพระระฆังของสมเด็จโตพรหมรังสีนะครับสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี นะครับสายวัดปราสาทนะรวบรวมมวลสารเอาไว้เยอะแยะมากมายร้อยแปด ผงว่านต่างๆนะครับอย่างมากมายและวันนี้ นะครับสิ่งที่เราจะพูดถึงให้ได้ศึกษาเรียนรู้กันก็คือ องค์ยัน นะครับองค์ยันที่เขานำมาใช้ นะองค์ยันท่อนะยันท่อตัวเนี้ยจะเป็นตัวเดียวกับของสำนักวัดกลางบางแก้วนิยมใช้กัน นะเป็นองค์ยันที่ หลวงปู่เพิ่ม นะครับปุญญวัสโนหลวงปู่เพิ่มหรือสมณศักดิ์ชั้นยศที่ นะครับ พระพุทธ วิถีนายกนะครับวัดกลางบางแก้วใช้เป็นประจำ พระอัครคถาล้อมนะครับพระอัครคถาล้อมรอบ นะครับ นะครับ พระปิดตานะฮะพระปิดตารุ่นนี้เขามีชื่อรุ่นนะ รุ่นเศรษฐีเหลือกินเหลือใช้นะครับ นะฮะเรื่องเหลือกินเหลือใช้นะฮะ พระอัครคถาล้อมรอบนะฮะตัวเนี้ยนะครับเป็นตัวเดียวกับเหรียญ นะครับเหรียญรุ่นแรกหรือเหรียญรุ่นหนึ่ง นะฮะเหรียญรูปไข่นะฮะเหรียญปั๊มรูปไข่หน้าเหมือนครึ่งองค์ นะครับก็ถอดมาจากเหรียญรุ่นหนึ่งซึ่งเราเคยได้อธิบายกันไปแล้วก็มาซ้ำอ่าเราก็จะมาซ้ำให้ นะครับก็ถอดได้ว่า นะโมตันติสโตนะโมตันติตันตินะโมตันติติอ่า นะครับก็ถือว่าเป็นพระคาถานโมปืนแตกนะนะโมปืนแตกนะครับก็ให้ดูให้เผื่อได้ไปเจอเจอนะฮะหลงเหลือไปอยู่ในเขี่ยกองประคองชีพในราคาถูกก็ให้ได้เก็บไว้นะครับถือว่าเป็นมงคลหรือมงคลวัตถุหรือวัตถุมงคลที่เป็นที่ให้ได้ระลึกนึกถึงกันนะครับ ในนามหลวงปู่บุญเหลือนะครับหลวงปู่บุญเหลือฝังวโรวัดโคกปีคองนะฮะสระแก้ว นะครับ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกสิบสามนะครับ อ่าวันนี้เราก็คงจะประมาณนี้ นะครับให้ได้นะฮะ เรียนรู้ทำความเข้าใจกันนะฮะก็คงจะต้องนะคงจะต้องขออนุญาตตัดตอนทนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วในครั้งคราวหน้าเราจะได้พบเจอเจอกันโดยเรื่องใดสาระที่เป็นประโยชน์อันใดนะฮะให้ได้ศึกษาเรียนรู้กันแบบ ตีแผ่แบไตนะฮะหรืออย่างมีชั้นเชิงหรืออย่างกว้างขวางก็ขอให้ได้ติดตามกันนะครับขอให้ได้ติดตามกันไปโดยลำดับนะครับสุดท้ายนี้คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ